สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์ มิกนะครับผมวันนี้ ผมก็มากินเกี๊ยวทอดครับผมนี่ เกี๊ยวทอดกรอบ อันนี้เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นครับผมพอดีว่าผมหายไปนานเลยครับผมไม่ค่อยได้ทำคลิปครับผมเพราะว่าผมไปเรียนด้วยอะไรด้วยนะทุกคนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ผม เริ่มจะกลับมาถ่ายคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับผมเพราะว่า ผมคิดถึงทุกคนไง แบบอยากกลับมาถ่ายคลิป อยากมาให้แบบทุกคนเห็นทุกคนเจอมั่งเพราะว่าผมหายไปประมาณ น่าจะประมาณราวๆ5 เดือนเลยนะครับผมทุกคน แต่ตอนนี้ผมพาทุกคนมากินเกี๊ยวครับผมมาครับผมทุกคน กินเกี๊ยวด้วยกันครับผมนี่ เกี๊ยวทอดกรอบ อืม กรอบ นี่ผมทอดเองนะทุกคน อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าผมถ่ายอยู่ใกล้ถนนมากเลยครับผม ด้านหลังผมก็จะเป็นป่า ทั้งหมดเลยครับผมตรงนี้เป็นป่าสัก ตรงนี้ก็เป็นต้นไผ่นี่มีป่าไผ่ด้วยนี่ครับผม <laughs> ผมถ่ายใต้ต้นไผ่ครับผม มาเดี๋ยวเรามากินต่อกันดีกว่าทุกคน อันนี้ทอดไม่กรอบครับผมทุกคน มันจะออกเหนียวๆ นี่ผมทอดมาเยอะมากนะครับผมทุกคนหนึ่งถาดเต็มๆเลยแล้วแบบ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะครับผม เมื่อกี้มีคนเรียกครับผมทุกคนตอนนี้ก็กลับมากินแล้วครับผมมาเดี๋ยวเรามากิน นี่กันเลยครับผม ผมจะกิน ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะทุกคน เพราะผมเพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้ครับผม กรอบมาก นี่ทุกคนครับ อร่อยมาก ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมทุกคนจะจำผมได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ผมไม่ได้ลงคลิปนานไง หอมมากทุกคนเกี๊ยว มาครับผมทุกคนกินด้วยกันครับผม เกี๊ยวทอดกรอบ นี่เป็นแม่นใหญ่ครับผม นี่ น้ำจิ้ม มันเยอะมากนะทุกคน คลิปนี้ผมอาจจะลงวันนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ผมจะลงเลยเพราะว่า ผมไม่ได้ลงนานแล้วไงทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นคลิปดอง กรอบมาก นี่ครับผมทุกคน เหมือนกับผมไปโดน กิ้งก่ากิ้งกือทุกคนนี่ครับ มือผมแบบ มันจะเป็นแบบแดงแดงจ้ำๆเหมือนโดนฉี่มานะครับผม นี่มือตรงนี้เป็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้บนนี้แล้วก็ตรงนี้อีกครับผม แบบ ผมไม่รู้ว่าอยู่ดีๆผมก็เป็นแล้วแบบผมไปล้างมือไงทุกคนแล้วมันไม่ออกด้วย อยู่ดีๆมันก็เป็น ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ยาอะไรหรือเปล่าหรือว่าต้องปล่อยมันไว้อย่างนี้แล้วมันจะเป็นแผลไหมถ้าคุณผู้ชมที่เคยเป็น ช่วยคอมเมนต์แนะนำผมหน่อยนะครับเพราะว่าผม ก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่อยากมีแผลตรงนิ้วอะ <laughs> ผมแบบยังไงไม่รู้แบบมันน่ากลัวทุกคนเนี่ยดูดิ ครับผม ตรงมือนี่อีก มาครับผมทุกคน แต่ทีแรกผมคิดว่าเป็นปานนะทุกคน <laughs> ผมคิดว่าปานขึ้นตอนโตไง หายไปนานเลยครับผมทุกคนผมอะ ถ้าใครคิดถึงก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเพราะว่า ในช่องพี่เกมผมก็ไปเรียนอยู่ในเมืองอะทุกคนแล้วผมไปนอนอยู่ในเมืองไง ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาถ่ายกับพี่เกมครับมาวันเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวครับผมแต่ว่า บางทีวันเสาร์อาทิตย์พี่เกมก็จะไม่ค่อยไม่ถ่ายอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับว่าหาของไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมดูอ้วนขึ้นกว่าเดิมไหมทุกคน <laughs> ถ้าผมดูอ้วนก็ บอกได้นะครับผม อร่อยมากหอม ทีแรกว่าจะชวนน้องมากินด้วยครับผมแต่กลัวแบบ น้องจะทำเลอะครับผม น้องก็บอกว่า น้องผมบอกว่าที่แรกผมชวนมาน้องมาร์คบอกว่า เดี๋ยวอยู่บ้านดีกว่าไม่อยากไปพูดอย่างเงี้ย ที่ผมมาถ่ายคือผมมาถ่ายตรงบ้านย่านะทุกคนแล้วแบบ อยู่ตรงแบบในป่าเลยอะ สุดยอด กรอบมาก ผมลืมเอาน้ำมาทุกคนมัน คอ เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าจะมากินของแซ่บๆดีกว่าทุกคน กินมะม่วงน้ำปลาหวานอะไรอย่างเงี้ยทุกคน บรรยากาศวันนี้ก็บดๆครึ้มๆนะครับผมทุกคนเหมือนกับว่า ฝนจะตกครับผมแดดก็ไม่ออกวันนี้แต่ร้อนมากร้อน แบบนั่งอยู่นิ่งๆไม่ได้ครับต้องเปิดพัดลม ร้อนมากเปิดพัดลมก็ร้อน เมื่อคืนนี้มันหนาวครับผม แล้วผมขายข้าวเหนียวหมูปิ้งเลยนะทุกคนตอนเช้าอ่ะตอนประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ย ผมจะลุกมาขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง อยู่ที่ห้องเช่าผมครับเป็นบ้านเช่า ผมมันจะขายอยู่แถวบ้านนี่เลยครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะพาไป ทัวร์บ้านเช่านะครับผมทุกคน